อันนี้นะคะทุกคนก็คือหน่วยงานของรัฐนะคะ จะมาแจกไอ้ส่วนนี้ก็คือน้ำมักนะคะ น้ำมักชีวภาพพอดอซ่องแล้วก็ไอ้ตัวนี้ใช้ทำปุ๋ยหมักค่ะ ใช้ปริมาณปุ๋ยหมัก1 ตันเป็นตัวเร่งนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหมักเราหมักได้50 ลิตร ตัวนี้น้ำหมักข้องพอดอฮอกเนี่ยจะใช้ ผลิตสารกำจัดลูกยุงลายหรือว่ากลิ่นเหม็นนะคะที่ว่าพอดอแจ็คเนี่ยเราใช้สำหรับผลิต สารควบคุมแมลงศัตรูพืชเราเอามา หมักกับ ตะไคร้อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนเมล็ดพันธุ์ผักนะคะของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่ว่าแจกเกษตรกรทั่วไป นี่เลยค่ะ รอบนี้เขามีซอง packing อย่างสวยเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่าเป็นห้ามจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ผสมเปิดสามารถ มีคู่มือกันดูแลรักษาเรียบร้อยนะคะ เราก็สแกน QR code เข้าไป ตรงนี้จะบอกว่าสถานที่รวบรวมแล้วก็เปอร์เซ็นต์ความงอก วันหมดอายุวันทดสอบพันธุ์อะไรแบบนี้บอกหมดนี่อันนี้สองนี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เนี่ยธาราทิพย์ เขาจะติ๊กไว้ข้างล่างว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ชนิดไหนบ้างอันนี้ถั่วพูเขียวค่ะ นี่เลย ถ้าว่า เหมือนเป็นงานคลินิกเกษตรออกบูธได้แบบนี้เพื่อนๆแวะเข้าไปขอรับได้นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ฟรีแล้วก็ดีด้วย อันนี้ยิ่งแนะนำเลยนะคะ หรือว่าที่เข้าไปที่สำนักงานก็ได้ของเกษตรตำบลเกษตรอำเภอ เกษตรจังหวัดเนี่ยเขตตรงไหนก็ขอไปรับได้ ส่วนน้ำมักแบบนี้ก็จะไปขอได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินนะคะ ก็จะมี บริการเกษตรกรทุกๆคนเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คือเขาจะไม่มีถุง packing สวยแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าปีก่อนๆนี้ใส่แค่ถุงซิปธรรมดา ปีนี้ดูดีขึ้นมากเลยค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆท่านไหนสนใจวิธีการปลูกหรือว่าการทำปุ๋ยหมักเนี่ยกดติดตามยิ่งไว้นะคะ คลิปถัดไปเนี่ยมันยิ่งจะลงไปเรื่อยๆวิธีการปลูกการดูแลรักษา อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ